ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านในการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยข้าพเจ้า นายตฤณ วดีศิริศักดิ์ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนชุมชนบ้านไชยบุรีได้รับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประวัติส่วนตัวข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อายุ สามสิบหก ปี ภูมิลำเนา บ้านปากอูน ตำบลศรีสงคราม อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ประวัติการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จบการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านนาว่า อำเภอนาว่า จังหวัดนครพนม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนนาว่าพิทยาคม อำเภอนาว่า จังหวัดนครพนม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชา วิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ประวัติการทำงาน เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับการบรรจุเป็นพนักงานราชการ ตำแหน่งครูผู้สอน ที่โรงเรียนบ้านแพงพิทยาคม อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่เป็นพนักงานราชการตำแหน่งครูผู้สอน ที่โรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นครูผู้ช่วย ที่โรงเรียนชุมชนบ้านไชยบุรี อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ปฏิบัติงานสอน รายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รายวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รายวิชาแนะแนว ชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ สี่ สอนลูกเสือสำรอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายวิชาการ ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวัน งานวารสารประชาสัมพันธ์โรงเรียนชุมชนบ้านไชยบุรี เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ สี่ และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกถึงอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีสัมมาคารวะอ่อนน้อมถ่อมตน เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบ แบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติราชการ และกระทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อตนเอง และสังคม รักษาวินัยที่เป็นข้อห้ามข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา และเข้าร่วมศาสนกิจของศาสนาพุทธ ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม ทำให้ข้าพเจ้าสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ชุมชนจัดขึ้น สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเข้าอบรมและพัฒนาตนเองให้มีบุคลิกภาพที่ดี เหมาะกับการเป็นครู พัฒนางานให้ดีอยู่เสมอ มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีต่อองค์กร ติดตามข่าวสารต่างๆ ผ่านทางช่องทางสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์ก การเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการในหลายๆด้าน เช่น เกี่ยวกับเทคโนโลยีของการเรียนรู้ และสภาพเศรษฐกิจ สังคม การเมืองของไทย และนานาชาติ เห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและความศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ ปฏิบัติงานสอนด้วยความรับผิดชอบ เต็มใจ เต็มกำลัง เต็มความสามารถ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ เสียสละทั้งเวลา แรงกาย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ อบรมสั่งสอนศิษย์ด้วยความรักและความศรัทธาในวิชาชีพครู กระตุ้นและส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง สร้างเสริมทักษะชีวิต และปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมทุกครั้ง ในกิจกรรมการเรียนการสอน ไม่บังเบียดเวลาของทางราชการไปทำธุรกิจอื่น ปฏิบัติงานต่างๆที่โรงเรียนมอบหมายอย่างเต็มใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ให้ความร่วมมือกับคณะครูในการทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดการเรียนการสอนคือ ความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เข้าสอนตรงเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดหาสื่อ จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงพัฒนางานการสอนอยู่เสมอ เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน ให้ผู้เรียนเป็นผู้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ได้คิดเอง ฝึกการคิดวิเคราะห์ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดอย่างสร้างสรรค์ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อุทิศเวลาให้กับราชการ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไป ประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ไม่ให้สังคมมองวิชาชีพในทางที่ไม่ดี และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน โดยไม่หวังผลประโยชน์และสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ได้ศึกษาตัวชี้วัด จุดประสงค์รายวิชา มาตรฐานรายวิชา และสาระการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา โดยจัดทำแผนการเรียนรู้แบบมุ่งเน้นสมรรถนะ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียนรู้ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และจัดสภาพแวดล้อมห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยให้ผู้เรียนทำงานในรูปแบบกิจกรรมงานเดี่ยว และงานกลุ่มตามความเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน นำข้อมูลไปใช้ในการช่วยเหลือ ติดตาม ประเมินผู้เรียนในด้านการเรียน และการปรับพฤติกรรม เช่น การแนะแนว การประชุมผู้ปกครอง เป็นต้น โดยมีการอบรมคุณธรรมจริยธรรม ทุกครั้งที่มีการจัดการเรียนการสอน และปลูกฝังเรื่องการทำความดี สาม พัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมกิจกรรม การฝึกอบรมหรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกองค์กร จัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครู สร้างเครือข่ายทางวิชาการ ในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระหว่างองค์กร ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บริหารโรงเรียน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เช่น การปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรในงานที่โรงเรียนได้จัดขึ้น การดูแลเกี่ยวกับการทำวารสารประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน การทำแผนการจัดการเรียนรู้ วิชาภาษาไทย หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อที่เป็นโปรแกรมการสอนของ Google สื่อเว็บไซต์ออนไลน์ช่วยสอน เป็นต้น จึงช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพอย่างชัดเจน ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการประเมิน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย นายตฤณ วดีศิริศักดิ์ ครูผู้ช่วย โรงเรียนชุมชนบ้านไชยบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนม เขต สอง